ก็มีล้อล้อล้อใหญ่มันเริ่มขึ้น
อันนั้นคือล้อเหรอ
ล้อ ใช่วิวโบนเขาจะใส่ห่วงยางเลยเหรอโลโบเจนจีดอลชี
ดา
ดา
อัพ ดา
อ่ะให้พี่นั่งบ้าง
โอ้ใจดีจังเลยเฮลิคอปเตอร์อยู่ไหนครับจะมองไม่เห็นเลย
อยู่นั่นเอง
ไหนโอ้
นี่ไง
อยู่นั่นเหรอ
ง่าย
bye bye เขายัง
บ๊ายบายดึง
เย้นายพรานชัยโยหน่อย โอเค
นี่ไข่หมีสองหมีนี่ไอ้เขาอย่าเพิ่งดูนี่ก่อนดูก่อนอย่าเพิ่ง
คู่เลยอ่า
อ่าน่ารักมากให้มันหาเห็นหน้าชัดทุกคนเลย
หามืออย่างนี้ด้วย
พานทรงตัวทรงตัวเดี๋ยวเราจะพรางตัวเป็นเป็นพี่หมีกันนะให้ดูนะ เดี๋ยวพี่หมีนี่ในพานอุ้ย
อ่า
ทีนี้มาเร็ว
โอเค one two three โอเค เห็นหน้าชัดทุกคนเลย พร้อมพร้อมพาวพาวนายพรานอยู่ไหนนะ รายงานตัวหน่อย
พร้อมครับ
พร้อมครับ เหลือพร้อมคนเดียวแล้วอ่าโอเค โอเค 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 ได้ค่ะ
โอเค
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
ๆอยากเข้ามาดิ
เก่งมาก
อยากเข้ามา.